กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละก็น้องไม่ไหวได้กายและวาจาใจนะครับผมอยู่ผมเฟิร์สซันรูซี๊ด วันนี้นะครับเราจะพาไปแกะลายดอกไม้กันนะครับผมซึ่งต้องใช้จินตนาการเป็นพิเศษนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ในการทำงานของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
Gillette London Brick ใบมีดโกนสองคมคุณภาพเยี่ยม เคลือบด้วยสารพรีเมียมจากสหรัฐอเมริกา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 
ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างเส้น guideline ขึ้นมาก่อนนะครับแต่เราต้องดูก่อนว่า เออมึงจะเอาแบบไหนจะเอารูปทรงแบบไหนต้องคุยกับลูกค้าให้ดีนะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆมากๆเลยแต่มันจะทำให้เขากลับมาอีก เช่นลายบางลายเราต้องคุยราคากับเขาก่อนเช่นถ้ามันยากเกินไปมันใช้ฝีมือของเราเยอะนะเราก็บอกเขาไปก่อนเลยนะครับไม่ใช่ไปเออตุ้มอย่าไปเซอร์ไพรส์ให้เขาครับเออเราไม่ชอบความเซอร์ไพรส์กันอยู่แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าหรือใครก็ไม่ชอบความเซอร์ไพรส์แบบ คิดตังค์ออกมาทีพันห้าอะไรเงี้ยครับผมอย่าไปเซอร์ไพรส์เขาคุยกับเขาก่อนนะครับผมก็จะสร้างเส้นให้กับเขาก่อนว่าเอ้ยเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้ก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ช่วยดูแล้วก็ดับตามแล้วก็บางทีก็คิดเติมเข้ามาในหัวถ้าส่วนไหนมันไม่เหมาะสมเราก็เติมเข้าไปได้ครับอย่าไป fix กับมันมากของพวกนี้เป็นเรื่องของศิลปะอยู่แล้วครับผม ใครที่แบบใช้ดินสอได้ก็จะเออเข้าใจเรื่องของแบบการวาดปากกาปลายปากกาก็คือปลายของ trimmer ที่เราใช้อยู่หรือตัวกันขอบที่เราใช้อยู่นั่นแหละครับผมใช้ให้เป็นนะครับ ตรงไหนเป็นหน้าเต็มเราก็จิกเข้าไปเต็มๆได้เลยนะครับตรงไหนเป็นเอ่อตรงหน้าโค้งเราก็ใช้ตรงปลายของ trimmer แทนนะครับผม เพื่อจะได้เอ่อเชื่อมแล้วก็ประสานกันระหว่าง trimmer แล้วก็มีดโกนนั่นเองมันจะเชื่อมกันแล้วก็จะเป็นการทำงานให้ง่ายขึ้นด้วย หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า เก็บนะครับผมอ่าเพราะว่าการไล่เงาเนี่ยสำคัญมากๆในการที่จะเพิ่มน้ำหนักในการที่จะให้ภาพนั้นมีมิติขึ้นมานะครับผมถ้าคนที่รู้จักเรื่องศิลปะมานิดหน่อยก็จะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับผมผมก็พอจะมีพื้นฐานอยู่บ้างเพื่อนๆก็ควรที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องมิติของภาพเกี่ยวกับเรื่องเงาแสงและเงาอะไรพวกนี้ครับผมเพื่อที่จะให้ภาพนั้นดูโดดเด่นขึ้นมา ใบมีดโกน Gillette London Brick ตัวนี้นะครับถูกทดสอบแล้วนะครับว่าคมประสิทธิภาพสูงในการใช้งานดีนะครับผมราคาคุ้มค่าไม่แพงเทียบเท่ากับแบรนด์อื่นในท้องตลาดเลยนะครับราคาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยใบมีดนะครับหักใช้ได้ถึงสองร้อยครั้งที่สำคัญนะครับกล่องสีส้มโดดเด่นมีขายแล้วตามร้านขายอุปกรณ์บิวตี้ใกล้บ้านนะครับผม หลังจากนั้นในช่วงกันตรงนี้ผมจะบอกเทคนิคนะครับก็คือการสะกิดครับผมการสะกิดเนี่ยมันจะทำให้เขาเพลินมากกว่าการเจ็บนะครับบางทีถ้าเราลงน้ำหนักจนเยอะเกินไปมันจะทำให้เจ็บและเจ็บมากๆเลยด้วย ที่สำคัญในการแกะลายอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็คือการเว้นช่องไฟ แล้วก็ในส่วนของเอ่อความหนาของเส้นนะครับ ความหนาของเส้นมันจะสร้างความรู้สึกในการทำงานในแล้วก็สร้างความรู้สึกในภาพเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเส้นหนาก็จะดูเส้นนั้นอ่ะใหญ่แล้วก็ดูความเป็นมีความมั่นคง แล้วก็มีความเป็น เอ่อบึกบึนแล้วก็ตัวแบบค่อนข้างอ้วนกว่า แต่ว่าเส้นบางก็จะทำให้รู้สึกว่าโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีเงา มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับผม นี่จึงเป็นสำคัญว่าเส้นสำคัญมากนะครับ ตรงส่วนตรงนี้ผมก็จะเติม เอ่อกิ่งก้านใบอะไรเข้าไปเล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้ดูมีความเป็นเขาเรียกอะไร artist มากขึ้น พยายามอย่าไป fix นะครับว่าทุกอย่างมันจะต้องออกมาเหมือนภาพที่เราต้องการในจินตนาการในหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะบางที เราต้องมาแก้หน้างานเอาแก้หน้างานหมายถึงแบบเฮ้ยถ้าหัวเขามันเป็นรูปแบบนี้แบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเล็กกว่าคอสั้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาแก้หน้างานเอานี่คือความหมายของการแก้หน้างานนะครับผมหรือพยายามตัดไปแล้วก็คิดไปแต่พยายามตัดให้คิดให้จบก่อนแล้วค่อยลงมือทำก็จะดีที่สุดครับ
Ryan Little. <laughs>
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการแกะลายดอกไม้นั่นเองอ่าดอกกล้วยไม้ เรื่องของแรงเงาแล้วก็อะไรพวกนี้สำคัญนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาดูเอา และวันนี้ถ้าคลิปวิดีโอนี้จะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลย ถ้า คนดูไม่ได้กดไลค์หรือกด Subscribe ไว้ให้ผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูอยู่ใน Facebook อย่าลืมกดแชร์และกดติดดาวให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมเฟิร์สดันรูซีดขอตัวลาไปก่อนครับผม